นี้มีการสำรวจออกมานะคะว่าเด็กไทยในปัจจุบันนี้ค่ะดูเหมือนว่าอาชีพรับราชการเนี่ยคือจะไม่ค่อยสนใจละสำหรับเด็กยุคใหม่นะคะดังนั้นเองประเทศไทยของเราก็ยังคงจะต้องมีการเดินหน้ากันต่อเพราะฉะนั้นก็ต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยนะคะดังนั้นล่าสุดค่ะทางกพ.เองก็ได้เปิดโครงการ
ค่ะ
UIS หรือว่าทุนเรียนต่อสำหรับผู้ที่มีศักยภาพสูงเป็นรุ่นที่ 6 นะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาหรือว่าเด็กไทยที่จะเข้ามาสู่โครงการนี้เนี่ยต้องเป็นเด็กไทยที่อาจจะมีวิสัยทัศน์แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นคนที่มีศักยภาพต่างๆนะคะแต่ว่าทุนนี้โครงการนี้แตกต่างจากทุนอื่นๆอย่างไรมีความน่าสนใจอย่างไรนะคะไปติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้กันค่ะ
วันเด็กที่ผ่านมามีการสำรวจอาชีพในฝันของเด็กไทยประจำปี 2558 พบว่าแพทย์ยังคงครองอันดับหนึ่ง ส่วนอาชีพที่มาแรงคือนักธุรกิจ นักกีฬา เชฟ และอาชีพในวงการบันเทิง ที่เด็กไทยให้เหตุผลว่าชอบเพราะรายได้ดี ในขณะที่อาชีพรับราชการ ดูเหมือนว่านับวันจะยิ่งห่างไกลไปจากความคิดของเด็กไทยรุ่นใหม่ แตกต่างจากในอดีตที่เด็กไทยจะถูกปลูกฝังให้รับราชการเพื่อความมั่นคงในชีวิตในขณะที่ปัจจุบันหน่วยงานราชการหลายแห่งก็เริ่มเกิดปัญหาขาดแคลนข้าราชการที่มีศักยภาพเข้ามาทดแทนที่เกษียณอายุไป สำนักงานกพ.ได้เล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบราชการไทยและเพื่อต้องการพัฒนาบุคลากรในระบบราชการที่เป็นคนรุ่นใหม่จึงได้ผลักดันโครงการทุนรัฐบาลดึงดูดผู้มีศักยภาพสูงหรือทุน UIS เพื่อสรรหาคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดทันสมัยและมีความตั้งใจที่จะพัฒนาระบบราชการเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นข้าราชการที่มีคุณภาพของประเทศไทยต่อไปในอนาคต นางสาวสุลักษณาธรรมานุสติผู้อำนวยการศูนย์นักบริหารระดับสูงสำนักงานกพ.กล่าวถึงที่มาของทุนนี้ที่เปิดมาเป็นรุ่นที่ 6 แล้วว่าต่างจากทุนกพ.ทั่วไป ตรงที่มุ่งสร้างบัณฑิตที่มีศักยภาพให้เข้าสู่โลกของการขับเคลื่อนเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริงโดยเปิดรับนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ให้ได้รับทุนเรียนปี 4 ก่อนหลังจากนั้นจะบรรจุให้เข้ามาทำงานเพื่อเรียนรู้งาน 2 ปีและเป็นแนวทางที่จะวางแผนเลือกเส้นทางขอใช้ทุนศึกษาต่อในระดับปริญญาโททั้งภายในและต่างประเทศที่เห็นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานที่ทำซึ่งจะทำให้หน่วยงานราชการได้บุคลากรที่มีคุณภาพมากกว่าโดยทุน UIS ประจำปี 2557 รุ่นที่ 6 มีทุนให้ทั้งสิ้น 93 ทุนจาก 20 ส่วนราชการ อาทิสำนักงบประมาณ สภาพัฒน์ กรมสรรพากร สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และกรมปศุสัตว์เป็นต้น ซึ่งล้วนแต่เป็นตำแหน่งสำคัญที่จะเป็นกำลังในการขับเคลื่อนประเทศชาติในอนาคต
แต่ทุนนี้เป็นทุนที่เปิดโอกาสให้เขาได้สัมผัสการทำงานในราชการก่อน ปีนี้มาเป็นปีที่ 6 ปีนี้ขึ้นมาเกือบ100 ทุนนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือจากเด็กรุ่น 1 รุ่น 2 ที่สำเร็จการศึกษามาเนี่ยนะคะ แล้วได้ทำงานเขาบอกว่าเป็น ค่อนข้างเป็นผู้ที่มีศักยภาพจริงๆนะคะ แล้วข้อสำคัญเนี่ยการไปเรียนต่อเนี่ยตอบสนองโจทย์ของหน่วยงานส่วนราชการก็เลยมองว่าทุนนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของหน่วยงานที่จะได้ผู้มี ผลงานและมีศักยภาพในการมาทำงานได้อะค่ะ
แม้ว่าปัจจุบันกระแสเด็กไทยส่วนใหญ่มองข้ามอาชีพรับราชการ และมุ่งเน้นจะไปประกอบอาชีพอิสระ หรือในภาคเอกชนที่มองว่ามีรายได้มากกว่า แต่สองเด็กไทยอย่างบุญญจักรธรรมศักดิ์และพิมบุญญาบุญญพิพิธที่ได้ทุนโครงการ UIS ในรุ่นที่ 2 และกำลังทำงานกับสำนักงานกพ.กลับมีความเห็นที่แตกต่าง โดยบุญญจักรธรรมศักดิ์นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการสำนักงานกพ.มองว่าโครงการ UIS ให้โอกาสสอบแข่งขันเพื่อรับทุนได้ง่ายกว่า ที่สำคัญโครงการนี้ยังเปิดโอกาสให้ได้สัมผัสกับการทำงานในระบบราชการจริงๆ ก่อนที่จะไปศึกษาต่อ รวมทั้งยังเปิดกว้างให้คนรุ่นใหม่ที่มีความกระตือรือร้นได้เข้ามาพัฒนาระบบราชการอีกด้วย
ในมุมมองของผมเนี่ย ทั้งที่ที่บ้านเคยทำงานราชการมาก่อนนะครับ แต่ว่าผมก็มีมุมมองตาม เด็กรุ่นใหม่ๆแบบที่เรามองกันก็คือ คิดว่ามันเป็นงานที่น่าเบื่อ มันเป็นงานที่คงจะช้าๆเฉยๆไม่สนุก แต่พอได้เข้ามาทำแล้วจริงๆอะครับ รู้สึกว่า มันมีอะไรให้ทำเยอะด้วยสถานะที่เราเข้ามาเป็นนักเรียนทุนปกติอะครับ ก็จะได้รับความคาดหวัง จะได้รับการมอบหมายงานที่ยากแล้วก็ท้าทายมากกว่า ก็จะเป็นโอกาสให้เราได้พัฒนาตัวเองได้แล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำงานใหญ่ๆ เพื่อพัฒนาบ้านเมืองของเราอะครับ
ส่วนพิมพ์บุญญาบุญญพิพิธผู้ได้รับทุนอีกรายที่มีมุมมองดีๆกับอาชีพราชการ รวมทั้งเห็นโอกาสดีๆจากโครงการนี้ หลังเรียนรู้การทำงานที่สำนักงานกพ.มาระยะหนึ่ง และกำลังเตรียมเลือกเดินทางไปศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักรในสาขา HR ที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาระบบงานราชการที่ทำอยู่
ก็โดยส่วนตัวเองเนี่ย ทางครอบครัวค่ะคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพรับราชการทั้งคู่ ก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเองเติบโตมากับระบบราชการ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะตอบแทนประเทศอะค่ะ สำหรับสาขาที่ไปเรียนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ เพราะว่าจะช่วยนำมุมมองใหม่ๆของทางยุโรปอะค่ะนำมาประยุกต์ปรับใช้กับระบบราชการของไทย ซึ่งระบบราชการของไทยเนี่ยก็มีมาตรฐานของเราอยู่ แต่ว่าถ้าในการไปศึกษาต่อเราอาจจะได้มุมมองใหม่ๆ เข้ามาเพื่อนำมาพัฒนาระบบอะค่ะ
สำหรับทุน UIS นอกจากจะเปิดโอกาสให้ไปศึกษาต่อต่างประเทศแล้ว ยังส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพเข้ามามีบทบาทช่วยพัฒนาประเทศชาติ ซึ่งแต่ละปีจะมีผู้สมัครเพียงพันกว่าคน เมื่อเทียบกับทุนกพ.ทั่วไปที่มีผู้สมัครมากถึงกว่า 5,000 คน และปีนี้ทุน UIS ได้ขยายทุนเพิ่มเป็น 93 ทุน และกำลังเปิดรับสมัครถึงวันที่ 13 มกราคม 2558 นี้เท่านั้น ใครที่สนใจก็ติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ uis.ocsc.go.th ซึ่งเชื่อว่าในอนาคต หากบุคลากรในระบบราชการกลุ่มนี้เพิ่มขึ้น ก็อาจจะช่วยยกระดับระบบราชการของไทย ให้พัฒนาก้าวทันภาคเอกชน รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านได้
ค่ะก็ส่วนของคนที่ทำงานราชการก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการช่วยพัฒนาประเทศอยู่ในปัจจุบันอยู่ดีนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของสถานการณ์ในกรีซหลายฝ่ายบอกว่ามีผลกับตลาดหุ้นนะคะที่สร้างความกังวลอาจารย์สมชายจะวิเคราะห์ยังไงนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ค่ะ อืม อืม